มาครับ เดี๋ยวที่เฮ็ดลาบปลาชูเบิงนะครับ หมดแล้ว โอ้โห
โอ้โห
เอาเผ็ดละใส่ข้าวคั่วลงไป นี่ อ่ะใส่ลงไป
เอามาใกล้ๆกล้องเนี่ย
ถ้ามีระบบรับรู้ได้
นี่มัดนี่ นี่มา
โอ้โหมีฮอตต้มอึ่งอ่ะ โอ้ลาบปลา
เฮ้ย แซ่บอยู่เลย มาครับเดี๋ยวที่เฮ็ดลาบปลาชูเบิงนะครับ
โอ้ยเบิ่ง
ปลาที่เหลือได้หลายอยู่เลยแต่ว่าข้าวซ้ำนี้พอแล้วพอแล้วพอแล้วกิน3คนนึงมาเบิ้งครับ
คุณชาคริตวันนี้จะทำเมนูอะไร
โอ้ก้อยปลาครับ
ก้อยปลาวันนี้คุณชาคริตจะทำเมนูก้อยปลาขาวนะครับผม
ก้อยปลาขาว
ปลาขาวลายไทย
ใส่ก้างพร้อมนะฝักใส่ก้างก็หล่น ฝักเรียก
ฟัก
ขออธิบายขั้นตอนเนี่ย
นี่ฟักก่อนครับขั้นตอนแรกฟักก่อนนะครับ
โอ้ยมีดเจ้าเราไปออกมาได้สายเบิ่งดู
สุดยอดอยู่
ระวังมือเด้อ
นี่ ฟักปลาแอนมุนก็ยังประแดกเลย
กินได้ป่ะล่ะ
เป็นยังนะครับมือผมขาดจะได้หลายล้านอยู่หรอ
เฮ็ดประกันไว้
เอ็นประกันไว้หลายอยู่ คือขาดแค่เดียวนี่เมียสบาย อ่ะตัวที่สองตัดหัวกันครับ นี่
โอ้ยมีดดีๆมีกับว่าใส่เลยนี่นะ
เอาแต่เนื้อ หมดแล้ว มาเดี๋ยวเขาไปเบิ้งขั้นตอนต่อไปเลยเดี๋ยวเขาสิฟักใส่คา นะครับฟักใส่คา ไปดูครับผม
ต้มกินเองนะอย่างน้อยนะ มึงดู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นะครับวิธีต่อไปนะครับเฮ็ดก้อยปลาเนี่ยเฮ็ดก้อยปลาเนี่ย มันต้องใส่ขาเข้าไปนะครับตามจริงมันต้องใส่ขาอ่อนอะแต่ว่าผมไม่มีใส่ขาแก่ก็ได้นะครับ โอ้กินลงไปรุ่นนี้ขวงลำใส่แท้กูว่า
100% เนี่ยได้กินประมาณ30เนี่ยกระเด็นทิมเบิด
อีก70ล่ะ
อีก70กระเด็นทิมเบิดไม่ได้กิน ความลาบกระป๋อม
สุดยอดว่าครัวกันอยู่นี่ล่ะ
ไว้กินเสียปอมโดดเลย
เดี๋ยวมื้อหน้าโอ้ไปได้ผิดพลังหัว
มันไม่ได้มันติด
ฟักเสร็จแล้วเอาไปขั่วครับผมนี่ใส่เข้าไป นี่ ขูดขี้เคียงใช่ไหมมั้งได้หลาย
อี
นี่ลงไปเดี๋ยวจะเฝ้าหนี ว่าเนื้อมันแห้ง หยอดอีกหยอดอีก จะน้ำอีก ใส่อีกเลยใส่อีกเลย โอเค
นี่บ่เค็มเหรอ
บ่น้ำเปล่า
โอ้บ่
หึ
โอ้โห
โอ้
หามเอ้ย กลัวมันสุกกลัวมันสุก สุกแล้วครับเดี๋ยวไปปรุงรสกันเลยมาเบิ่งครับ มาครับขั้นตอนการปรุง มา
แบบไหน
ใส่บักพริกผงกันเลย
โอ้โห
เอาเผ็ดลายปะ
โอ้ย
พอแล้วพอแล้ว
ก็จะบอกโอ้
พระเจ้า
นี่ใส่ ไซอาเบด
สายเบ็ด
สายเบ็ด
เนี่ยละ
คือ
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วนี่ใส่ข้าวคั่วลงไปสีลายๆเติบเพราะมันเสียบ
ข้าวคั่ว
น้ำปลา
น้ำปลา
ตา
บอกตายอยู่บ่
ฮะ
หันสลากนี้น้ำเนี้ยว่าได้เป็นสปอนเซอร์เขาไหม
บออันนี้น้ำตาปลาอีฮือ
อีหือ
อือหือ
รู้จักปลาอีฮือปะ
อีหือ
ใส่ลงไป
อื
พอ
ม
นี่ผงนัวหน่อยนึง หน่อยเดียวนะหน่อยเดียวนะ ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หลายแซ่บหลาย <laughs> บ่ใส่เลยกับบ่แซ่บดิ
แล้ววันนี้ บักนาว เวลาหั่นบักนาวเนี่ยอย่าหั่นเอาตรงกลางมันนะครับเปียกมันลงเวลาไปคุยนี่ เปียกบักนาวนี่หักแตกคนนั้นนี่บีบลง
เอ้ย เอ้ย น้ำแตก
นี่
เอาเฮีย
อ้าว ใส่ลงอีกครับ
เอาบ่ขัวใส่เอิกบ่
อ๋อว่าจะเอือกมันเป็น นโยบายของรัฐบาลอุ้ย
พูดไม่ได้นะเขายิ่ง อันนั้นอยู่
บอ รับตาไว้นะมึง เนื้อเดียวกันปะ
โอเค
เออ
เนาะเนื้อเดียวกันแล้วก็หั่นพริกลง
หั่นเพีย
เอา
หั่นพริกลงจากสองลูก
พริกสดด้วยนะประเด็น
พริกสดมันจะเฮ็ดให้หอม แล้วก็
เพิ่มความสุนทรีทางรสชาติ
มันจะสุดยอดมากเลยเอาเล็บกูลงกันปะ
บอดีกว่าเนาะ
เล็บยังมาตัดอยู่
บ่
อุ้ยเบิ่ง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 
แก้ว ใส่ลงไปหน่อยนึง
หัวหอม
หอมแบงหน่อยนึงรู้จักหอมแบงมาเท่า
บอกวิธีซอยหอมอย่างถูกต้องเลย
เดี๋ยว
ซอยยังไง
จัดให้
มีวิธีป่ะ
นี่ อ่ะ
นี่ละ
ที่ซอยหอม ไปจังสิปับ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 
ต้องมีเสียงปับปับปับนั่นบ่ไอ้เสียบ
แม่น มันจังสุดยอด
อืม สุดยอดเลย
โอ้คือไงไปไหนล่ะ
โอ้ตอนนี้ต้องยิ้ม
นี่นี่นี่เสียบท่วงเด้เสียบท่วงเด้เสียบท่วงเด้เอาเจียม
อ๋อ
นี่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  อ่ะใส่ลงไป
ว่าเข่ามือกับบุญแล้ว
นิดนึงแล้วก็อันนี้เขาเรียกว่าใบมิ้นหรือว่าสะระแหน่
หัวระพา
หัวละพาบานเมืองดี
เอาพ่อแมนวะ
โอแมนสลาย
นี่
กูไปอยู่ใส่มาวะ
นะ ใบมิ้นหรือว่าสะระแหน่หมอย ใส่ลงไปหน่อยนึง เสร็จแล้วก็เราก็คนครับ
โคเลโคเลเนาะ
โคเลย
โคเลหน่อยนึง
อุ้ยสีนะ
เสียบบ่โอ้ถ้ามีหมดแดงใส่หมดแดงเข้าไปจังหน่อยเลยเออนี่สิละมาแหงมันมีไฟอยู่ฮะ อู้หอมว่ะ
อืมหอมแบบอืมท่านผู้ชมได้กินไหมครับ เอามาใกล้ๆกล้องหน่อย
ถ้ามีระบบรับรู้ได้
นี่มัดนี่เออนี่
โอ้
ผงน้องออกจากจองกูไปปะบูวิจอง
จองแปลว่าติดสัญญาไว้แล้ว จอง
อ่ะ ซิมเบิ่งก่อนซิมเบิ่งก่อน
อืมใช่ป่ะยัง
คนอีกจังหน่อยกัน ขาดเปรี้ยว
อืม
นิดนึง เปรี้ยวเค็ม น้ำอีกลูกหนึ่งเลย
ดู
อ๋อมันผสม
ลูกหนึ่งคนวะ
กินนี่รุ่น ใส่กางเกงได้ล่ะ
เป็นยัง
ขี่หยอดแล้ว
โอ้โห โอ้ก็จีสิปล่อยมันหยอดขนาดนั้นนู้นหวะนี่นะคนเขาน่ะ
โอ้โห
พวกมึงมาแต่ แถวปทุมธานีแถวนั้นบ่นี่รู้จักก็มาขี่ย้อน
ว่าว่าบ่เคยจะไป
นี่ ใส่ลงไปอย่าว่าเค็มหดมันพอดี
แล้วก็โคเล
พอดี พอดีเค็ม
คนใหม่ อร่อยเอาผมสิมึง
อร่อย ใช่ป่ะ
ยังมันกินอยู่
เนาะ
เค็มๆสมๆ
อืมอร่อยว่ะเอาว่ะ
ยัง
เออว่ะเฮ้ยเฮ้ยเจ้าว่ะ
เฮ้ย
อืม
บอกสูตรได้ป่ะนี่
เป็นไดตามนี่แหละครับเดี๋ยวมาเบิ้งตอนกินดีกว่าว่ามันจะเสียบวะไปเดี๋ยวจานมาเดี๋ยวจานมาจัดจานในเบิ้ง
เป็นโคนเหรอเป็นโคน นี่ยองเป็นโคนนะ คุเลคุเลให้มันแบบให้มันได้ทั้งหมดนะเราทำน้อยเดี๋ยวมันไม่อิ่ม อุ้ย คุเลคุเลใส่ การจัดจานของเชฟดังระดับประเทศไทย พริกสามหน่วยสามหน่วย แบบนี้แบบนี้แบบนี้นิดนึงอ่ะทำดู เอาอย่างมันนิดนึง
อุ้ย
แก้ว
แสบเบิร์ดขอสองนะ
ชิมไหมชิมไหมลูก ไปเดี๋ยวไปกินกันดีกว่าครับ อุ้ย
เอา
เฮียซ้ำ
กองเขากองเขากองเขาที่ไหนเอาเขาที่ไหน มาครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะมาลองชิมให้ดูนะครับว่ามันเป็นไง มา
โอ้โหนี่ฮอตต้มอึ่งอ่ะ
โอ้ลาบปลา เฮ้ย แซ่บอยู่เลย
ใช่ป่ะ ดูทำมันก่อน อืม
นี่
โอ้ขอข้าวขอข้าว
คนอยากโชว์ แซ่บอยู่แซ่บอยู่ ต้มเอืองก็เห็นป่ะ หนังกิน
หลังกิน
หนังกินกินเป็นตัวบ้างเนี่ย มันเป็นบาวเท่าเนี่ยบาวเกมเนี่ยรู้จักป่ะเออบาวธนากรเนี่ยรู้จักป่ะ
หมาเจ็บ
สุดยอดครับ
เดี๋ยวให้คุณพ่อลองชิม
เอาพ่อชิมดู
กรรมการลองชิม
ทดสอบทดสอบ ผ่านบ่ผ่านต้องอยู่ ที่ป้าป่าจัดการว่ามันเป็นไง
คำไงคำไง เอาปีพร้อม
เข้าสูตร
ต้องให้ประธานลองชิมเบิ่ง
เต็มสิบให้เต็มสิบให้
เขาเลย ก็เอาเลยเอาเลยเอาเลย เอาเลยเอาเลยผ่าน
เนี่ย
ผ่านผ่านผ่าน
เดี๋ยวชิมอื่นกัน
ชิมต้มอึ่ง
ตัวมึง
รสน้ำโกโก้ สมุนไพร สมุนไพรมาเต็ม
เนี่ยต้องชิมขามกันเนอะ ชิมขาม
อืม เดี๋ยว
เจ้า
ว่าอย่างมู
อร่อย โอ้ ผมไม่รู้ว่าภาคอื่นภาคเหนือภาค ใต้ภาคนั่นเพิ่นเฮ็ดยังไงบ่รู้ลองเม่นมาหน่อย เนาะ ภาคใต้แถวภาคกลางเพิ่นเฮ็ดเหมือนกันหรือเปล่า
ให้สารเฮเรีย
ถ้าได้ไปซื้อปลาสร้อยมา ภาคผมทำแบบนี้เลยท่านผู้ชมอร่อย ทำตามในคลิปเด้อแซ่บ
ว่าถ้าข้องที่ปลอมไปนี่เหลือสุดยอด
ที่ปลอมที่พอแล้วบอก
ใครอยากให้ทำคลิปแบบนี้อีกคอมเมนต์เลยเนาะ
คอมเมนต์มาครับ
เราจะ
มาท่านผู้ชมไปกินข้าวก่อนเดี๋ยว
มาเลยกินข้าว
ให้ตากล้องมันกินข้าว ไป แซ่บดู